ถ้าเป็นแบบว่าสีแดงเข้มมันจะไม่ค่อยดีที่มันเป็นแบบว่าเลือดออกมาช้ำๆนะคะ อันนี้สีอ่อนๆเนี่ยมันจะดีกว่า วิธีที่เราจะเลือกตับนะคะ ต้องสีแบบอ่อนชมพูประมาณนี้นะคะ ถ้ามันแดงมากๆคล้ำๆมันจะขม มันจะแบบไม่ไม่สดอะอย่างอันนี้ก็ไม่ไม่ดีข้างในนี่นะคะ อันนี้นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็พามาเดินตลาดเวียดโหนะคะ วันนี้ก็เอ่อมาซื้อทั้งของใช้ของเราเครื่องปรุงอาหารส่วนตัวแล้วก็ของลูกค้านะคะ <laughs> ก็อย่างที่บอกราคามันขึ้นค่อนข้างเยอะหลายๆอย่างอย่างน้อยเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ up เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้หน่องจะพาดูว่าหน่องจะซื้ออะไรบ้างนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่รัฐโคโลราโดที่ยังไม่รู้แหล่งที่จะจับจ่ายซื้อเครื่องปรุงอาหารไทย ก็ลองแวะมาที่นี่นะคะ ตลาดเวียดโหนะคะ ตลาดเวียดนาม เดี๋ยวหน่องจะเอ่อเดี๋ยวจะแปะที่อยู่ไว้ให้นะ เผื่อใครไม่รู้ก็อาจจะได้แวะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูสินค้าในตลาดนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อปลากรายนะคะ ก็จะค่อนข้างขาวเห็นไหมคะ เขียนว่าปลาปลากรายปลาบดนะคะ เดี๋ยวน้องจะไปทำเอ่อทำห่อหมกนะ ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น fish. What is that? They can mix ingredient another, not only fish. Uh,
Ingredients: fish paste.
Fish paste
That's all it says, just fish paste.
only. Okay, I'll check up. Three dollars. Customer. เดี๋ยวเอาหน่องก่อนไปทำอ๋อ Wait enough then no buy. <laughs> สามีเดินมาถามว่าจะซื้อยาชูกำลังไหม เอาไปใส่ต้นไม้นะ เอาไปผสมเป็นแบบว่าฮอร์โมนต่างๆ ที่เร่ง เร่งเขาเติบโตอะไรประมาณเนี้ย นางจะรู้งานพอมาถึงตลาดนี้จะเตรียมพร้อม Customer ก็อันนี้หน่องเคยกินแล้วใช้ได้นะ มันก็จะเป็นเนื้อปลาปลาบดนะ โอ้ five dollar อืม โอเค นี่นะคะก็เป็นมะพร้าวอบแห้งนะคะ ที่เราเราจะเอาไปผสมกับเวลาเราทำไส้ของโมจิประมาณนี้ค่ะ แต่ก่อนเราต้องขูดมะพร้าวเองแต่หนองมาชิมรสชาติแล้วก็คือใช้ได้ เป็นมะพร้าวอบแห้งที่หอมนะแล้วก็มาจากประเทศเอ่อมาเลเซียนะคะ ก็เวลาเราใช้ก็จะต้องแบบว่าเอาไปปรุงตอนที่เราผัดไส้ That's customer ต้องคอยบอกสามีต้องแยกระหว่ ของกินส่วนตัวกับของลูกค้า นี้เดี๋ยวเราหาพริกไทยนะคะ ก็ ดูตามป้ายนะคะ อ่ะ โอเค เจอแล้วพริกไทยนะคะ <laughs> มีคนตาดีเขาชี้ให้หน่องดูหน่องก็แบบ <laughs> โอเค โอเค ก็เดี๋ยวเราซื้อไป โอ้ what is white pepper is oh this look look maybe that's white what is whole white whole
And here's ground,
อ๋อ
grounded.
โอเค no don't want ground no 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 ไม่เอาพริกไทยป่น โอเค <laughs> เออ สามีหน่องอธิบาย เออ นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเอา เอ่อ อู้ <laughs> แทมมารีน มีแล้วที่บ้านยังมีอยู่เยอะเลย เดี๋ยวเอาพริกไทยนะคะ เป็นพริกไทยขาวพริกไทยดำเนาะ โอเค โอ้ ราคามันก็ขึ้นมาเยอะเลยอะ แต่ก่อนมันไม่ถึงหกเหรียญนะคะ มันสี่เหรียญกว่าๆโอเค อันนี้หนึ่งอัน หกจุดสี่เก้าโอ้ black pepper เดี๋ยวดูอันนี้แล้วกัน สี่เหรียญไปปลาย แต่ราคามัน up มา อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ สองกระป๋อง โอเค customer this up price so much uh now uh six ninety ninety eight six ninety eight whole white pepper. Yeah, is it still the old? I don't know this
Mm-hmm. That's good.
black pepper.
Mm-hmm. Black pepper whole.
That's still old price. Yeah,
Mm-hmm.
but it new come up six, same like a eight dollar seven.
Different brand,
Yeah.
different company.
Okay, it's both. ส่วนมุมนี้จะเป็นของทะเลแห้งนะคะ ก็เดี๋ยว เอ่อ กุ้งก็จะมีกุ้งแห้ง เอ่อ ปลาเค็ม อ๋อ <laughs> I'm still enough at home a one <laughs> ปลาอินทรีนะคะ <laughs> เตรียมนำเสนอ I think about maybe we get uh shrimp a little bit shrimp ก็น่าจะเป็นกุ้งแห้งที่เราต้องใช้ประจำนะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นราคามาหนึ่งเหรียญนะคะ เมื่อก่อน เมื่อก่อนราคามันจะเบากว่านี้นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ขนาดกลางนะ เป็นสามถุง customer Yeah, just that. อือฮึ <laughs> อันนี้คือตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เราไปทำปลาหมึกกรอบได้นะคะ ถ้าเราซื้อ ถ้าเราซื้อปลาหมึก มีคนสะกิดบอกว่าเธอเอาไหมเอาไหม อืม <laughs> dry squid นะ ก็ถือว่าก็ได้เนื้อปลาหมึกประมาณหนึ่งไม่ถือว่าใหญ่โตมาก ก็ซื้อดีไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าไซส์อื่นเขามีหรือเปล่า ก็จะมีประมาณนี้สิบกว่าเหรียญ ก็พอได้ พอได้แช่ อืม ถ้าอย่างนี้มันแช่ไม่ได้นะคะ นี้จะเป็นไซส์บางมาก เนื้อจะไม่หนา แช่เป็นหมึกกรอบโอเค That's small. It's almost like a double size. ทุกครั้งหน่องจะซื้อเหมือนกับมากกว่านี้เท่าหนึ่งอ่ะ ก็ตกตัวแล้วประมาณหก หกเหรียญ โอเค ไม่เจอไซส์ใหญ่ อ้อ <laughs> so cute ว้าว นึกถึงปลาหมึกย่างนะคะ ไปย่างกินกันเล่นๆก็แล้วกัน เดี๋ยวไปทำปลาหมึก ปลาหมึกย่างเตาถ่านดีไหม Okay, I can make a barbecue my myself small. อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็ น้ำตาลปี๊บตอนนี้ก็ก้อนหนึ่งครึ่งกิโลก็หนึ่งจุดเก้าแปดก็ราคาก็ปรับขึ้นมาทุกอย่างมันปรับหมดเลยเมื่อก่อนมัน หนึ่งจุดห้าเก้า นะคะ น้ำตาลเนี่ยค่ะ ก็คือ ห้าร้อย กรัมนะคะ เดี๋ยวเราต้องใช้ก็ซื้อยกลังนะคะ one case เอ่อ thirty เอ่อ thirty packet โอเค ก็ซื้อไปหนึ่งลัง เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ผงชูรสนะคะ <laughs> เอ่อ มันใกล้จะหมดแล้ว เรา เอ่อ I mix for the my garden and นี่นะคะ เอาไปเวลาเราใส่ที่เราไปปรุงต้นไม้เนาะ ไปเขาเรียกว่าบำรุงนะคะ อันนี้นะคะ for for the garden อือฮึไข่เป็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่เป็ดไป เอ่อ ทำขนมเบื้องนะคะ เอาแค่ที่ ที่เราใช้ เอ่อ ครั้งหนึ่งเราสูตรหนึ่งเราใช้สามใบ สามใบนะคะ ก็ได้สองสูตร เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ไม่มีที่จะเก็บ <laughs> โอเค That one customer.
ตัวนี้ไข่เยี่ยวม้านะคะ สามเมตรกว่านะ Personal โอเค ไปดูเอ่อ ดูผักดูมะละกอกันนะ ว่ามันจะมีให้เรา เอ่อ ได้เลือกไหมวันนี้ คิดว่าตลาดนี้ไม่น่าจะเจอพริก โอ้ Little bit little bit yeah โอเค สามีถามถึงถั่วงอกนะคะ นางรู้ทุกเรื่อง <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะกินขนมจีนกันนะ ก็จะมีถั่วงอกนิดหน่อย ก็ ก็ ไม่ได้ไม่ได้เพาะเองเนาะ ก็ซื้อไปกิน โอ้ ว้าว ตะกี้เราได้ฝรั่งมาแล้ว อันร้านร้านที่เราไปมาตะกี้แต่ ฝรั่งที่นี่ก็ลูกน้อย เราได้มาสองลูกนะคะ ฝรั่งเดี๋ยวเราจะไปกินกับน้ำจิ้มบ๊วยกันนะคะ ก็ โอ้มี มีมะม่วงด้วย ไม่รู้อันนี้มะม่วงไทยมะม่วงเปรี้ยวเดี๋ยวดูสิ ไม่ได้ระบุ เดี๋ยวเราดูเอ่อ เอ่อมะละกอนะคะหน่องยังไม่เจอมะละกอกับหัวหอมแดง ถั่ว อยากกินส้มตำเดี๋ยว ถั่วนี่เดี๋ยวเอาสักนิดหน่อย เอาแบบ กินแค่พออ่ะอันนี้ห่อเล็กๆ โอเค ไม่ต้องกินเยอะ ถั่วจะเสียไวมากนะคะ ลองกินกรีนราคาขึ้นมาเมื่อก่อน สองจุดเก้าเก้า ต่อหนึ่งพาว โอ้ เดี๋ยวนี้ราคามันขึ้นหมดเลยปีนี้ขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่เข้ามา เข้ามาปีนี้นี่ราคาปรับหมดเลย ราคาแพงมาก โอ้ ว้าว ตะกี้เราได้ฝรั่งมาแล้ว อันร้านร้านที่เราไปมาตะกี้แต่ ฝรั่งที่นี่ก็ลูกน้อย เราได้มาสองลูกนะคะ ฝรั่งเดี๋ยวเราจะไปกินกับน้ำจิ้มบ๊วยกันนะคะ ก็ โอ้มี มีมะม่วงด้วย ไม่รู้อันนี้มะม่วงไทยมะม่วงเปรี้ยวเดี๋ยวดูสิ ไม่ได้ระบุ เดี๋ยวเราดูเอ่อ เอ่อมะละกอนะคะหน่องยังไม่เจอมะละกอกับหัวหอมแดง ถั่ว อยากกินส้มตำเดี๋ยว ถั่วนี่เดี๋ยวเอาสักนิดหน่อย เอาแบบ กินแค่พออ่ะอันนี้ห่อเล็กๆ โอเค ไม่ต้องกินเยอะ ถั่วจะเสียไวมากนะคะ ลองกิน green ราคาขึ้นมาเมื่อก่อน สองจุดเก้าเก้า ต่อหนึ่งพาว โอ้ เดี๋ยวนี้ราคามันขึ้นหมดเลย ปีนี้ขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่เข้ามา เข้ามาปีนี้นี่ราคาปรับหมดเลย ราคาแพงมาก เจอแล้วไม่ได้กินส้มตำมานาน คือกินแล้วใช้อย่างอื่น ใช้หัวอย่างอื่น แทน แทนมะละกอ เดี๋ยวดูราคาก่อนสิ ก็ไม่เท่าไหร่ราคา Green Papaya นี่ตอนนี้ หนึ่งจุดห้าแปด ต่อพาวก็ยังโอเคนะ What is this? Jam?
For your toast.
Jam. And like, oh, it look like <laughs> เหมือนเหมือนรูปร่างเหมือนมะละกอ เดี๋ยวต้องเลือกอันนี้สัก สงสัยถ้าเอาขนาดใหญ่เราก็ต้อง ตำกันทุกวัน นะ หรือไม่ก็วันเป็นวันไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเสีย กินไม่ทัน ถ้าเล็กไปมันก็จะแบบ ลูกมันยังไม่กำลังดีนะคะ one fifty-eight per pound ลองดู ลูกนี้พอไหวเนาะเอาลูกนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็จะดูขั้วเขาที่ไม่เก่ามาก ถ้าขั้วดำมากก็ นะ That good size. I don't know. Is this maybe two pound or three pound? Is it scale that way? Okay. What is? Oh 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 no no no. <laughs> สามีหน่อง <laughs> แกล้งไปกดตาชั่ง one point oh three pound is that kilogram nearby three about three pounds about อืม ประมาณร่วมโลครึ่ง <laughs> เนี่ยค่ะเขามีหมดแหนมเหนิมอะไรมีขายมีทุกสิ่งทุกอย่างคือ แต่แหนมเนี่ยหน่องไม่ค่อยไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ส่วนใหญ่ทำเองนะ เพราะว่ามันทำไม่ยากนะคะ ว่าแล้วแหนมเนี่ยเราต้องใช้เอ่อเอ่อ garlic เอ่อเขาเรียกอะไร กระเทียม กระเทียมมันจะต้องใช้กระเทียมหมักเวลาเราทำปรุงแหนมนะคะ อ่าเดี๋ยวลองดูซิกระเทียมที่นี่มีไหม shallot shallot ก็คือหัวหอมแดงนะคะ shallot พาวละ เฮ้ย นี่ดูราคาผิดไปหรือเปล่านี่ พาวละสี่จุดสี่แปดเกิดอะไรขึ้นล่ะ ตายแล้ว จะ <laughs> จะไหวไหม อือหือ เดี๋ยวไปดูอีก store หนึ่งนะ Enough?
Maybe I get some today.
Oh
Uh, you make some
yeah, I cut for you.
each day
อือหือ โอ้ลมลมแทบจับ <laughs> one pound full and อันนี้ก็คือ สี่จุดสี่แปด หนึ่งหนึ่งพาว ราคา double มันมันขึ้นมาเลยอะค่ะ ขึ้นมาราคาสูงมากเลย อืม เนี่ยมีขนมของกินเยอะเลยอะค่ะ เยอะมากอยู่ที่นี่ไม่อดเลยโคโลราโดนะคะ รัฐนี้ นี่ก็มีขาไก่นะ ขนม ขบเคี้ยว อืม สามีหน่องเตรียมไปจ่ายเงินแล้วนะคะ <laughs> คือเวลาซื้อของอะเขาจะรู้งานมากๆ เวลาที่แบบ จะอะไรเนี่ยเขาจะเตรียมแบบว่า อันนี้เอาไหมกะหล่ำปีเอาไหมอะไรที่เราเคยกินเขาจะรู้นะ ก็คือ ค่อนข้างจะ ไม่มีปัญหากับเรื่องการกินการปรุงอาหารนะคะ การทำอาหารไทยก็ไม่มีปัญหา ทอดปลาเค็ม ปลาสลิดตำน้ำพริกกะปิก็ไม่มีปัญหานะคะ <laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้วันนี้ ก็จ่ายเยอะเหมือนกัน เออ ไม่รู้อะไรยังไงบ้าง <laughs> โอเค อ๋อ green tea เขาถามน้องว่าจะเอาไหม Oh, I don't want to eat, thank you. อ่าโอเค วันนี้หน่องก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็เอามาแชร์เพื่อนๆนะคะ ที่โดยเฉพาะที่อยู่รัฐโคโลราโดนะคะ ใคร ที่อยากจะซื้ออาหารเอเชียที่แบบ tax ไม่สูงนะที่นี่นะ ราคาน่าจะดีกว่าที่ตลาดหลาย ๆ แห่ง ก็แวะมาได้นะคะที่เวียดโหนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็ รอจ่ายเงินน่าจะอีกสักพักหนึ่งกว่า กว่าจะเสร็จเนาะโอเค แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Bye.